เอาเลยอ่ะ
เออเออเออ
เอาเลย หนึ่งสองอึ๊บ
สอง สาม
อึ๊บ เอาอีกนิดหน่อยครับอีกนิดหน่อย
เออ
อุ้ยไกลแล้วไกลแล้วโอ
ออกมาของแท้แล้ว
้ ตอนนี้เพิ่มจะมาทำอะไรนะ
หนึ่ง
วันเนี้ย
ดึงฟัน
เออฟัน
ฟันน้ำนมครับ
ฟันอะไรครับ
น้ำนมเนาะ
ดึงฟันน้องนงตรงนี้มันโยก
อืม โอเค อ่ะจัดไปเลยครับ
หนึ่งสองสามอ่ะค่อยๆโยกก็ได้ค่อยๆโยกก็ได้
โอเคหนึ่งสองสาม <laughs> เอาเลยครับเอาเลยครับ
ค่อยๆโยกอ่ะ
อืมค่อยๆ
อ่ะ
ดันเข้าไป
โยกเอา
อ่ะฮะดันเข้าแล้วก็ดันออกดันเข้าแล้วก็ดันออก
อืม
นี่ไง
เออ
อ่าอ่า
มันออก
โอเค
เออมันออกมาแล้วอุ๊ย
อุ้ยอุ้ยโอเค
เอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ได้แล้วโอเค อืม
เจ็บอะ
อ่ะฮะ
อดทนครับอดทน
โอเค
อดทนครับ
ใกล้หรือยัง
ดึงออกขึ้นสิลูกดึงเลย
ดึงออกเลยครับค่อยๆ
นี่ดูหลาน
ดึงเลย
โยกครับ
เด้
หนึ่งสองดึงขึ้นเลย
หนึ่งสองสาม ดึงเลยครับจุด
หนู
อ้าวนึกว่าออกแล้ว
อืม
ดึงไม่ได้อ่ะ
ไหน ไหนไหนป้าโบดูหน่อย
กั้นใจนี่เพิ่มกั้นใจดึงกึกทีเดียวเลยครับนี่หักกึกทีเดียวเลยกั้นใจหักกึกเลยครับ
มันดึงไม่ได้ อ่ะ อันนี้เหรอ
อ่ะฮะ
ใช่กั้นใจหักกึกทีเดียวเลย
มันกัดหักอย่างนั้นเลย
เฮ้ยโอ้มันจะหลุดแล้วใช่เพิ่มอีกนิดเดียวหนูดูใหม่
เห็นไหม
อีกนิดเดียวเองครับ
อ่ะหนูลองส่องดู
อืม
อ่า
อ่ะแล้วหนูค่อยๆดูเอามือจับเออเอามือ
คอชิ
อ่า
จับฟันดู ว่ามันจะหลุดแล้วเห็นไหม
อ่า
งัดออกมาน่ะ
หนึ่งสอง
ซ้ำ
หักจึกเลย
ยังไงออกแล้ว
หนึ่งสองจึก
อืม
งัดเลยจึ๊บ
งัดเลยครับงัดเลย
เอ้ยออกแล้ว
งัดงัด
มันเริ่มโยกหางแล้วอ่ะ
ใช่ห่างมันใกล้จะหลุดแล้วไง
อืม เห็นไหมล่ะมันใกล้จะหลุดแล้วน่ะ
มันจะหลุดแล้วไงลูก
นะ
อืม
เนี่ย
แม่เต็มทิชชู่มาแล้วอ่ะ
ใช่เอาเลยดึงเลยดึงเลย
เออเตรียมทิชชู่เลย เอาเลยครับ
อ่ะ
เอา
ดึงหนึ่ง
หนึ่ง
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 สอง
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 สาม
สาม
อึ๊ก
No.
เอา
น้ำลายอ่ะ
เอาน้ำลาย
โอ้โห นึกว่ามันหลุดออกมาแล้ว
พร้อมยัง
ตอนกลางคืนมันจะเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ดึงออกแล้วมันจะไม่เจ็บแล้วลูก
อืม
เพราะว่าฟันมันโผล่ออกมาแล้วไงฟันแท้อะ
นะ
ใช้เวลานานมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันก็ใช้เวลาอย่างนี้แหละ
อืม
นี่เขาถ่ายที่รอน่ะดึงสองอึ๊ก
นั่นแหละเออนั่นแหละ
เลย
งั้นถ้างั้นก็เพิ่มก็หนึ่งสอง
เออเพิ่มก็หนึ่งสองอึ๊บเลยไง
หนึ่งสอง
แต่เขาใช้เชือกนะ
อืม อุ้ยใช้มือก็ได้
แม่เพิ่มโยกไปฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวมันหายนะ
เพราะบางที
อืม
โยกไปฝั่งนี้
เชือกมันมัดไม่แน่นแล้ว
เนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย
เดี๋ยวเชือกก็หลุด
นี่ทุกคนเป็นกำลังใจให้เห็นไหมหนึ่ง
ใช่ดึงปึ๊กทีเดียวจบเลย
สองสามฮึบ
เออ
เหลือแค่ยายนั่นแหละ
เออ
ยายก็เป็นกำลังใจให้
ไม่ใช่ยายนอนดูโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอ
เออ ยายก็เป็นกำลังใจให้
<laughs>
ยายก็ดูอยู่ยายฟัง
เออเอาเอา
มาตรงโต๊ะกินข้าว
อยู่
พูดดีๆพูดดีๆ
เฮ้ย
พูดหล่อ
ยายดูอยู่
พูดเพราะๆ
พูดเพราะๆสิลูก
อืม
มาโตโตกินข้าวครับ
ไง
อ่าอ่า
เอาข้าวยายมาเช็ดก็ได้
อ้าว
อ่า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 
เลื่อนอ่ะ เอา
เลือดยังไม่ออกหรอกตอนเนี้ย
ยังไม่ออกหรอกลูก
ดันไปฝั่ง
เอาแหละมันต้องออกวันนี้แหละ
<laughs> ใช่
เอามันออกวันนี้แหละ
ทหารต้องอดทน
ใช่ทอทหารอดทน
เขาทหารอดทน
ลวด
No.
ตำรวจโอเค
เอาตำรวจ
โอ้ตำรวจ
ตำรวจ
อดทน
โอ้ตำรวจก็ยิ่ง
ลวด
โอเค
อดทนลูก
ตำรวจอดทนอืม
หนึ่ง
สอง
สองสาม
กึบ
เอาเป็นกำลังใจ
ดึงลงกึบลง
กึ๊บ
กำลังใจล้นหลามเลย
กึบลง กึบลง เนี่ยดันนิ้วลงกึกลงอย่างเงี้ย
ขึ้นลงหน่อยนี้เหรอ
เออดึงเลยลูก
กึกลงอย่างเงี้ยเลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองกึบ
โอ้ยตำรวจนี่ตำรวจเขาเก่งนะใน
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ตำรวจนะลูก
หนึ่งสองจึ๊ก
เดี๋ยวจะไปปราบ
เอาเลยครับ
เช็ดก่อน
ผู้ร้ายไม่ได้นะ
ออกหรือยัง
ไหนมาบดู
อืม
ดึงสิลูกดึงลงมา
ใกล้แล้วเนี่ยดึง
ดึงลงครับดึงลงอีก
เอา
ลงมาเลย
ดึงลงอีกดึงลงอีก
ดึงครับดึงเลยเห็นไหมหนู
เออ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 
ดึงลงอีก
ตาหนูหนูก็ยังเยี่ยมมากหนูนะ
ดึงลงอีก
หนึ่งสองเออ่
ลูกเก ง ไกลยังครับ
ไหนอ่ะ
10 นาทีแล้วลูกเอ้ย
ในนี่แหละตอนเขา
ไหนอ้าปากก่อนอ้าปาก
ตอนแค่ยังน้อยกะผีอยู่หัน
อ้าปากอ้าปาก นิดเดียวเอง
มันติดเหงือก
หมุนดู
มัน
ตอน
สิลูก
ติดเหงือก
นี้มันติดแค่เหงือกเฉย
แต่มันหมุนไม่ได้อะ
อ่ะนี่ป้าโบ
โอ้โ
ๆเออ
อ่ะเพิ่มถือกระจกป้าโบจะบอกให้เพิ่มทำยังไงอ่ะถือกระจกสองนะอ่ะ
หลูก
<laughs>
นี่งัดไปฝั่งนี้นะ
เนี่ยมันจะหลุดอยู่แล้วเนี่ย
ฝั่งไหน
นี่ไงดูในกระจกป้าโบจะบอกนี่งัดไปฝั่งนี้นี่
นะ
อ่ะใช่ไปฝั่งนู้นอ่ะฮะแล้วก็หมุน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 นี่แล้วก็เอาลงนี่
อ่า
อยากไปทางนี้
อืม
โอเค
เราก็อยากไปทางนี้ก็
อืม อือฮึ
อืม
อ่ะใช่
ลอยแล้ว
อ่ะแล้วก็ผลักเข้าข้างในงัดออกข้างนอก
จึ๊บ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 
ข้างใน
สี่ด้านอ่ะ
ข้างนอก
เดี๋ยวอย่างนี้
อืม
อืมเป็นไง
อืม
ทางนี้แล้วก็ข้างนี้ข้างนี้
อ่ะฮะอ่าใช่ใช่ใช่
ซ้ายขวาบนล่าง
อืม
เอาเลยอ่ะ
เอาเอา
เออเออ
เอาเลย
หนึ่ง
เออ
หนึ่งสองอึ๊บ
สอง สาม
อึ๊บอือเอาอีกนิดหน่อยครับอีกนิดหน่อย
อืม
อุ้ยไกลแล้วไกลแล้วโอ
ออกมาของ
เก่งจัง
้
แท้แล้ว
เลย
แจ๋วแจ๋วมากแจ๋วมากครับ
อ่ะโอเคทำใจอีกแป๊บนึง
อ่ะเอออีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียวอีก
อดใจไว้ครับอดใจไว้อีกนิดเดียว
โอ้โห
นิดเดียว
อืม
กำลังใจล้นหลามเลย
ใช่อีกนิดเดียวเราต้องสู้ ชายชาติตำรวจอ่ะ
หนึ่งสองอือ อืม
ดึงเลยลูกเอาผ้าดึงออกมา
ดึงเลยครับเอาผ้าดึงก็ได้อ่ะ
อ่าใช้ผ้าก็ได้ลูก
หนึ่งสอง
กั้นใจทีหนึ่งนะ หักลงมาเนี่ย หลุดเลย
อืม ต้องให้แม่จัดการเนี่ยฮะ คุยคุยอยู่กับแม่แล้วเปาะโลด
อืม
อืมมันต้องนั้น
เป็นไงภารกิจวันนี้สำเร็จเปล่า
ไม่รู้
โอ้สงสัยภารกิจจะไม่สำเร็จซะแล้วชายชาติตำรวจทำไงเนาะทีเนี้ย
อืม
คลิปก็ไม่สมบูรณ์แล้วทีเนี้ย
เอา อืมคลิปก็ไม่เสร็จละทีเนี้ย
อืมใช่
ก็หนูไม่กล้า
เอ้าชายชาติตำรวจ
เหมือนเออกล้าทำไมจะไม่กล้า
ชายชาติตำรวจก็ต้องกล้าเนี่ยดึงกึด
กล้าซี่แรกเดี๋ยวซี่ต่อไปก็ทำเองได้เลยลูกไม่มีปัญหา
ใช่เหมือนลุงตอนเด็กๆนะลุงดึงเองเลยนะ
งัดเองหมดเลยเนี่ย
แม่ก็งัดเอง
ลุงอ่ะลุงอย่างเงี้ย
ป้าโบก็งัดเอง
ลุงนะลุงดึงแล้วก็ลุง เงาะอย่างนี้เลย
เพราะว่ามันอันนี้มันซี่แรกเดี๋ยวต้องมีอีกหลาย
อืม
คุณต้นทำให้หน่อยสิ
ซี่ทั้งปากเลย
โอ้ยลุงก็กลัวหลานเจ็บไง
ถ้าเพิ่มทำเองเพิ่มจะรู้ limit ตัวเอง
ลุงก็ ใช่เพิ่มจะได้รู้ว่าเออแบบไหน
มันถึงไหนแล้ว
ใช่
นะงัดลงมานั่นแหละงัดลงมาเลย
อันนั้นเหรอ
อ่าฮะใช่งัดลงมา
นะงัดลงเลยครับงัดลงเลย
งัดลงมา
งึดลงเลยครับ
อืม
อึ๊บ
เอานิ้วดันงัดลงเลยหนึ่งสองปึ๊กลงเลย
เอางัด
ดันลงเลย
หนึ่ง
สอง
สอง
อึด
ป้าโบลุ้นนะนี่
หนึ่งสอง
อืม
ลุ้นทุกคนตอนนี้
มันจะดึกก่อนไหมล่ะ
ก็นั่นไง
อ่ะเราจะยกเลิกภารกิจไหมล่ะงั้นอ่ะ
เออ
เอาไม่ยก
ถ้าภารกิจไม่สมบูรณ์
ไหนลองผลักเข้าไปข้างในทีนึงเออนั่นแหละผลักเข้าไป
เดี๋ยวถ้าภารกิจ complete เดี๋ยวลุงตัดให้ดูเลยพวกเนี้ย
ตัดอะไร
นี่ไงตัดคลิปนี่ไง เนี่ยคลิปลุงเอาลง
อืม
YouTube ให้เลยด้วย
อืม
เนี่ยทีนึงให้บโบงัดอีกทีนึงนะ
นะ เอาแล้วนะนับ พร้อมครับอ้าปากพร้อม หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
ทั้ง
สาม
สาม
อึ๊บ
วะ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
ไหนโชว์ฟัน
โชว์หน่อยโชว์ฟันหน่อยโชว์ฟันหน่อย
ไหนโชว์ฟัน อืม
ไหนไหนนี่ไหนไหนเอาโชว์
เก่งสมเป็นนายตำรวจเลยลูก
นี่เลยโชว์ฟันโอ้โห
หาเลือดก็ไม่ค่อยออก
ไหนไหน
สุดยอดเลย
ว้าว เจ๋งมากเลยโอ้ย
เก่งเลยหมอน
<laughs> เย่เอา
เอาทิชชู่ให้แม่เช็ด
อ่ะ มามามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
มามา โอเคเลยโอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย ว้าว
ไหนชูนิ้วโป้ง
<laughs> ชูนิ้วโป้งนี่โอเค
Okay.
เจ๋ง
เย
โอเคสุดยอดแล้ว
้
ภารกิจวันนี้
ไปบ้วนปากลูกไปบ้วนปาก
เสร็จลุล่วงโอเคไป
ไปบ้วนปาก
อ่ะบ๊ายบายก่อนอ่ะบ๊ายบายกัน
เลยไป บ๊ายบายครับเอ้
เก่ง